พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เข้ารับมอบเกียรติบัตรลูกผู้มีความกตัญญูต่อบุพการี หลังได้รับการคัดเลือกจากผลงานหน้าที่ของลูกต่อบุพการี และผลการเรียนที่ดี ที่พุทธสถานจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสมาคมยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ มอบเกียรติบัตรลูกผู้มีความกตัญญูต่อบุพการี ให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในจังหวัดเชียงใหม่ โดยทางคณะกรรมการได้มีการคัดเลือกจากประวัติผลงานหน้าที่ของลูกที่พึงมีต่อบุพการี จากการร่วมกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งผลการเรียนที่ดี ซึ่งปีนี้ค่ะมีเด็กนักเรียนได้รับเกียรติบัตรจำนวน 152 คน โดยมีนายวรพงษ์บุญเคลือบผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในการมอบ
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนมีความกตัญญูต่อบิดามารดาและครูอาจารย์ โดยให้ส่งผลงานประวัติของนักเรียนและกิจกรรมที่ได้ทำให้กับบิดามารดาให้คณะกรรมการคัดเลือก และปีนี้ยังมีการประกวดเรียงความในหัวข้อ หน้าที่ของลูกที่พึงมีต่อบุพการี ซึ่งมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ทั้งระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทั้งหมด 6 คนซึ่งเนื้อหาในการเรียงความบรรยายความรู้สึกของน้องๆ ที่มีต่อบุพการีควรได้รับการยกย่อง และได้รับรางวัลสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างมากค่ะ